หมอยง เผยไทยพบโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษกลายพันธุ์ หรือที่เรียกว่าสายพันธุ์อังกฤษที่กลายพันธุ์ บี หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด จากครอบครัวชาวอังกฤษ สี่ คน เดินทางเข้าไทยและรักษาใน เอ เอส คิว โรงพยาบาลเอกชน ควบคุมอย่างดีไม่ให้แพร่กระจายออกไป ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์เฟซบุ๊ก นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ ระบุโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษกลายพันธุ์พบในประเทศไทยแล้วศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ถอดรหัสสายพันธุ์ พบเป็นสายพันธุ์อังกฤษหรือที่เรียกว่าสายพันธุ์อังกฤษที่กลายพันธุ์ บี หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด ได้ในประเทศไทย เป็นครอบครัวชาวอังกฤษ สี่ คน พ่อแม่ลูกสองคน ติดเชื้อทั้งสี่คน โดยที่แม่และลูกเป็นก่อนพ่อเป็นทีหลัง มาจากเมือง Kent ประเทศอังกฤษและอยู่ใน เอ เอส คิว Alternative State Quarantine โรงพยาบาลเอกชน และเราควบคุมอย่างดีไม่ให้แพร่กระจายออกไป การถอดรหัสพันธุกรรม ทำให้ทราบว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ของอังกฤษกลายพันธุ์ ที่ทั่วโลกเฝ้าระวังกันมากและมีการระงับเที่ยวบินจากอังกฤษ ได้ทำการถอดรหัสพันธุกรรมสองราย มีการกลายพันธุ์ที่ตำแหน่งเกาะจับตัวรับของเซลล์มนุษย์ เอ็น ห้าร้อยหนึ่ง วาย การกลายพันธุ์ที่จุดตัดของสอไปไข่โปรตีน พี หกร้อยแปดสิบเอ็ด เอช ตำแหน่งอื่นๆที่ขาดหายไป สไป หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ดีเลชั่น และตำแหน่งอื่นๆอีก สายพันธุ์นี้ทำให้การแพร่ระบาดได้ง่ายและกระจายอย่างรวดเร็ว ในครอบครัวนี้ก็ติดหมดทั้งสี่คน อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทย สายพันธุ์นี้ไม่ได้ทำให้โรครุนแรงขึ้น และไม่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของวัคซีน ขอให้สบายใจได้ ผู้ป่วยทั้งสี่รายนี้อยู่ในความควบคุมและระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้เชื้อหลุดรอดออกมาได้ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลในห้องความดันลบ และต้องมั่นใจว่าไม่มีเชื้อแล้ว จึงจะออกมา ดังนั้นโอกาสที่จะแพร่ขยายในประเทศไทยจึงไม่มี ผู้ที่มาจากประเทศอังกฤษ มาประเทศไทยจะต้องเฝ้าระวัง ในรายที่มาจากต่างประเทศ การถอดรหัสพันธุกรรมเพื่อเป็นฐานข้อมูล จะเป็นประโยชน์ในการเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ที่ระบาดในประเทศไทยหาแหล่งที่มาของโรคสำหรับประเทศไทย สายพันธุ์นี้ไม่ได้ทำให้โรครุนแรงขึ้น และไม่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของวัคซีน ขอให้สบายใจได้ ผู้ป่วยทั้งสี่รายนี้อยู่ในความควบคุมและระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ให้เชื้อหลุดรอดออกมาได้ ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลในห้องความดันลบ และต้องมั่นใจว่าไม่มีเชื้อแล้ว จึงจะออกมา ดังนั้นโอกาสที่จะแพร่ขยายในประเทศไทยจึงไม่มี